รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พิรพลนะครับมีนัดกันทุกคืนวันอาทิตย์แบบนี้กับเรื่องเจ๋งๆในวงการกีฬาวันนี้ต้องบอกนะครับว่าสามช่วงของเรานี่เข้มข้นทุกช่วงโดยเฉพาะช่วงสุดท้ายเรา save the best for last หรือว่าของเด็ดสุดอยู่ตอนจบคุณผู้ชมครับ จะเป็นเรื่องราวของ นักกีฬาชื่อดราม่า คือไม่ได้ชื่อดราม่านะแต่ว่าชื่อของเขานี่เป็นประเด็นสำคัญมากว่าควรจะอ่านชื่อเขาอะไรอย่างไรและเขามีข่าวว่าเขาจะย้ายทีมด้วย เขาเป็นใครจะย้ายไปไหนห้ามพลาดช่วงสุดท้ายนะครับส่วนในช่วงที่สองคุณผู้ชมครับก็มีเรื่องของคำคำหนึ่งซึ่งหลายคนก็ สงสัยแล้วก็ถามกันมานะฮะว่าเฮ้ย แพะนี่มันคืออะไร เพราะว่าแพะเนี่ย ภาษาอังกฤษสะกดว่า G O A T หรือว่า goat นะครับมีหลายคนถามผมว่าเฮ้ย ทำไมเวลามีนักกีฬาดังๆเขาเขาไม่ได้เรียกเมสซี่เขาไม่ได้เรียกโรนัลโดเขาไม่ได้เรียกชื่อเขาเรียกว่า goat G O A T อ๋อเทรนด์เดี๋ยวนี้ตัวพ่อเขาเรียกว่าเออพี่แพะใช่ไหม เดี๋ยวใช่หรือไม่ ช่วงที่สอง มีคำตอบแน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงแรกเป็นช่วงสำคัญที่สุดเรื่องแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ มีคำถามว่า ทำไมโลกในวันนี้ ดูเหมือนกับจะมีคนดีน้อยลงคุณผู้ชมดูข่าวเหมือนผมนี่ปวดหัวมากนะฮะมีข่าวฆ่าข่มขืนใช้ความรุนแรงขึ้นเครื่องบินก็มีเรื่องกันมันมีเรื่องกันเยอะแยะไปหมด เรื่องนี้นักจิตวิทยาเขาบอกว่า อาจจะเป็น เพราะ เราบูชาเรายกย่อง คนเก่งคนดังคนรวย มากกว่าคนดี หรือเปล่า คนเลยคิดว่าถ้าเกิดตราบใดฉันมีเงินในกระเป๋า ฉันไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีก็ได้ และยิ่งไปกว่านั้นการวิจัยยังบอกอีกว่า บุคคลสำคัญ ซึ่งจะต้องขับเคลื่อนเรื่องนี้ก็คือสื่อ เขาบอกส่วนใหญ่สื่อก็จะเล่นว่า ใครรวยสุดใครเก่งสุดใครสวยสุดใครดังสุดแต่ไม่ค่อยมีสื่อเล่นเรื่องที่บอกว่าใครเป็นคนดีที่สุด ฉะนั้นพอเราดูอย่างนี้เยอะๆเก่งรวยดังเก่งรวยดังเก่งรวยดังคนก็บอกว่าฉันอยากจะเก่งรวยดังจนลืมไปว่าความดีเป็นยังไงเพราะข่าวดีคนไม่ค่อยสนฮะ ข่าวจะขายออกต้องไปดูไอ้ข่าวเสียเสียหายหาย ไม่เป็นไรครับ นั่นคือเรื่องราวในอดีตนะฮะ อย่างน้อยวันนี้ผมได้เห็น เรื่องเหล่านี้ ผมจึงต้องขอนำเรื่องนี้มาเป็นเรื่องแรกในการแข่งขันวิ่ง ผมเองก็เป็นนักวิ่งนะครับ แล้วก็พูดอย่างเปิดใจกับคุณผู้ชมว่านักวิ่งหลายๆคน มีความสุขนะครับ เวลาคู่แข่งเขาล้มเพราะว่าการที่คู่แข่งล้มมันหมายความว่าโอกาสที่คุณจะชนะเยอะ อันนี้เป็นสิ่งปกตินะครับ ที่เกิดขึ้น คือถ้าเกิดล้มเนี่ย เราดีใจ อาจจะไม่ผิดแต่ถ้าเกิดเขาล้ม และเขาเจ็บ คุณผู้ชมอยากจะชนะเขาหรือไม่ หรือคุณผู้ชม จะยินดี เขวี้ยงคำว่าชัยชนะทิ้งแล้วเป็นคนดี ดึงเขาขึ้นมาเพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้โลกนี้และความเป็นมนุษย์ ดูสวยงาม วันนี้คุณผู้ชมครับในการแข่งขันวิ่งมาราธอนที่หนึ่ง คนที่ดังที่สุด ไม่ใช่คนที่วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก แต่เป็นคนที่ จิตใจ ตัวพ่อ ที่สุด
คำว่าตัวพ่อไม่ได้ถูกจำกัดไว้เพียงต้องเป็นคนที่สร้างผลงานในสนามแข่งได้อย่างดีเยี่ยมไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการกีฬาเพียงอย่างเดียวเพราะล่าสุดมีตัวพ่อที่เกิดขึ้นจากน้ำใจนี่คือภาพสุดประทับใจในวงการกีฬาที่เราทุกคนอยากเห็นในการแข่งขันวิ่งมาราธอน สี่สิบสอง กิโลเมตรในงานลอนดอนมาราธอนที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษที่มีผู้เข้าแข่งขันกว่า สี่หมื่น คนจากทั่วสหราชอาณาจักร ในช่วง สามร้อย เมตรสุดท้ายที่จะเข้าเส้นชัย หน้าพระราชวังบักกิงแฮม เดวิดไวเอตนักวิ่งในชุดดำจากเมืองแมนเชสเตอร์ เกิดมีอาการเหนื่อยล้า แม้เขาจะพยายามวิ่งต่อ แต่ร่างกายของเขาแทบไม่มีแรง แมทธิวรีส นักวิ่งในชุดขาวกางเกงดำ จากเมืองสวอนซีในเวลส์ เห็นเข้าแล้วตัดสินใจทิ้งการแข่งขัน เข้าไปช่วยพยุงทันที โดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อน พร้อมกับพูดให้กำลังใจเดวิด อย่าเพิ่งยอมแพ้ เส้นชัยอยู่ข้างหน้า เราทั้งคู่จะวิ่งเข้าเส้นชัยไปพร้อมกัน และพวกเขาก็ทำสำเร็จ หลังจบการแข่งขัน ทางสโมสรที่เป็นผู้สนับสนุนของเดวิดได้ออกมาประกาศขอบคุณสำหรับน้ำใจของแมทธิวรีสและเพื่อเป็นการขอบคุณ ทางสโมสรขอเป็นผู้สนับสนุนออกค่าใช้จ่าย ค่าที่พักทุกอย่างให้กับแมทธิวในการแข่งขันลอนดอนมาราธอนในปี สองพันสิบแปด ซึ่งทางตัวพ่อน้ำใจนักกีฬาอย่างแมทธิวก็ได้ออกมาบอกว่า การช่วยเหลือของบรรดานักวิ่งมีอยู่ตลอดเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นช่วงต้น ช่วงกลาง หรือในช่วงไหนก็ตามในการแข่งขัน มีนักวิ่งหลายๆคนเข้าไปช่วยนักวิ่งคนอื่น เพียงแต่กล้องไม่ได้จับไปที่พวกเขา เราในฐานะคนดูก็ต้องขอขอบคุณบรรดานักกีฬาน้ำใจงามทุกคน เพราะนี่คือภาพสุดประทับใจที่พวกเราทุกคนอยากเห็นในวงการกีฬา ภาพเหล่านี้มันมีค่ามากกว่าเหรียญทอง ชัยชนะหรือเงินรางวัล มันคือสัญลักษณ์ที่ได้แสดงให้ทั้งโลกได้เห็นถึงสปิริตของคำว่า น้ำใจนักกีฬา
นี่ครับเป็นสุดยอดตัวอย่างเลยนะฮะ จริงๆสิ่งที่เราเห็นสามารถใช้ได้กับทุกวงการจะเป็นวงการธุรกิจวงการกีฬาก็ได้เรื่องของกีฬาชัยชนะสำคัญแต่การมีน้ำใจนักกีฬาก็สำคัญยิ่งกว่าธุรกิจก็เหมือนกันครับเราเห็นธุรกิจในหลายๆประเทศที่โอ้โหบางคนกำไรสุดๆเลยแต่ ความรวยของเขามาจากความลำบากของหลายๆคนฉะนั้น นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดหรือไม่ความรวยอาจจะไม่ใช่ รวยสุดสำคัญแต่ ยิ่งกว่ารวยสุดก็คือทำให้คนส่วนใหญ่ มีความสุขเพิ่มขึ้นต่างหาก ก็หวังว่าการวิ่งครั้งนี้จะเปลี่ยนโลก ของคนบางคนให้สังคมน่าอยู่ขึ้นได้นะครับ แล้วคุณผู้ชมครับช่วงหน้าฮะมาเฉลยแล้วว่าทำไมต้องเรียกนักกีฬาตัวพ่อตัวแม่ ว่า สัตว์ ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free